สำหรับคิวต่อไปเตรียมเลยนะครับ คิวที่ 6
มาแล้วครับ
ทีมงานทางสายใหม่ครับ
บั้งไฟทีมงานแอ๊ดเทวดา
นมแล้วก็มาเลยนะครับ ทางสายใหม่ หลังจากนั้นเป็น
นะพี่น้อง บั้งนี้อยากเบิ่งเนาะ แอ๊ดเทวดาเนาะ
ติดตามไปด้วย
สวยงามมาก
ราชวงศ์ครับ
นี่พี่น้องอยากเบิ่งมาดูแล้วแอ๊ดเทวดาเนาะ ทีมงานบั้งไฟแสนมาตรฐาน
เบิ่งแม่ละมองกันแท้
ทีมงานผู้บ่าวกำลังแบกบั้งไฟไปใส่ฐานเนาะ บั้งไฟแสนแอ๊ดเทวดา บุญประเพณีบั้งไฟบ้านโป่งเนาะพี่น้อง แอ๊ดเทวดา ทางเพิ่นแอ๊ดเทวดาเนาะ สัญลักษณ์ไฟเนาะ มาเบิ่งเพิ่นเอาขึ้นฐานพี่น้องเนาะ รอคอย หลังจากรอคอยมาโดนเติบพี่น้อง ทีมงานก็
ต่อไปเป็น
ก็จะเบิ่งบั้งไฟแสนบั้ง
ทางสายใหม่นะครับ ทางสายใหม่เตรียมนะครับ เตรียม ส่งพี่เลี้ยงมาเลยครับ ส่งพี่เลี้ยงมาเลย แอ๊ดเทวดาแต่งตัวบ่โดนนะครับ
เทวดา ไฟมาตรฐานพี่น้อง แอ๊ดเทวดาเนาะ มาชมผลงานนำกันมื้อนี้ คือทำผลงานหลายไปเลย เอาบั้งไฟตุหาแล้วฐาน
ทางทีมงานโชคกิติชัยนะครับ ส่งตัวแทนมาหาศูนย์จับเวลาด้วย โชคกิติชัยนะครับ เพราะว่าผู้เอาคิวนั่นไปหาบั้งไฟบ่เห็นนะครับ โชคกิติชัยนะครับ ส่งตัวแทนที่เว้ากันฮู้เรื่องมา
คิดว่าจะทำหลายไปนะครับ คิดว่าหลายไปนะครับมื้อนี้ ครับผม
เพราะว่ามันเอาคิวไว้บาด มันต้องเห็นตัวตนนำ เอาบั้งไฟขึ้นไปแล้ว ตกแต่งการตลาด ยับถอยออกมาคุยกันครับ
เอามึงมันจะเอาขึ้นฮ้านพี่น้องเนาะ ไฟแสนแอ๊ดเทวดา
โชคกิติชัยนะครับ โชคกิติชัย ส่งตัวแทนมาหาบ่าวดอกคูณด้วย มายืนยัน มานั่งยันกันนะครับ ว่าท่านอยู่ในสถานแห่งนี้ เพราะว่าคิวมันจะ
มื้อนี้มาจากบั้งครับ
นะครับ
สองบั้งครับ
บั้งแรกมันบ่ครับเนี่ย
แม่น
บ่พร้อม บ่พร้อม บ่ฮู้ล่ะ แต่ว่าบั้งไฟนั่นอยู่นี่บ่นั่น เพราะว่ามันเอาคิวไว้นี่ ผมบ่เห็นบั้งไฟนี่ละ ปกติส่ำนี้มันต้องพากันซื้อน้ำซื้อในมาให้พายดำแล้วนะครับ แต่ละค่าย
เวิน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  ไปแล้ว ไปแล้ว
มื้อนี้มันผิดปกติ
แอ๊ดเทวดา ขึ้นสู่ฐานแล้วพี่น้อง ขึ้นง่ายๆ บั้งไฟแสนแอ๊ดเทวดา บั้งไฟแสนมาตรฐานเนาะ ไปจุดไสบ่เคยเฮ็ดให้ผิดหวังเด้อพี่น้อง วันนี้ก็มาชมผลงานเพิ่น มื้อนี้เพิ่นมีสองบั้งเนาะ มื้อนี้มีสองบั้งเลยมื้อนี้ นี่บั้งแรกเนาะ เพิ่นสิจุดเนาะ
หรือว่าทางคณะกรรมการหมู่บ้าน
เท่าใดเนาะ
มายืนยันนะครับว่า โชคกิติชัย หรือว่าเจ้าของผู้ที่นำเข้านะครับ โชคกิติชัย แจ้งด้วยครับ ส่งตัวแทนมาแจ้งด้วย
จะทำต่อ เปิด เปิดเท่าไหร่ครับ เปิดเท่าไหร่ครับ
แอ๊ดเทวดาแล้วนะครับ เป็นทางสาย
เปิดเท่าไหร่ครับ
เตรียม 70 กับส่งพี่เลี้ยงออกมาเลยนะครับ ทางสายใหม่
ครับผม
เอาคุยครับ ปัจจัยแอ๊ดเทวดาด้วยนะครับ ควบคู่กับการมา
ไป มาครับมา
มาครับ มาครับ มา
อย่าพากันปวดขี้ปวดเยี่ยว นี่ อยู่นี่ นี่ ปัจจัยอยู่ไพดำครับ ปัจจัยอยู่นี่เด้อ บ่ต้องย่างไปพุ้น ผู้ที่สิไปบอกปัจจัยเนี่ย หยับออกมาพี้
น้ำก็เสือเหลืองๆ อ้วนๆ งั้น
นี่ อยู่หม่องไพดำนี่ มาบอกพี่เลย
เป็นบุญประเพณีพี่น้อง
สู้กันตามเกมครับ
ประเพณีบุญบั้งไฟ บ้าน
โอเค มาแล้วนะครับ มา พอดี
บ้านโป่งนาเวียงเนาะ ตำบลนาเวียง
โอเคครับ คิว 8 เด้อ ครับผม
ตำบลนาเวียง อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร
โอ้ เจ้าแล่นมาจังได๋จะสิแล่นฮอด
เป็นบุญประเพณีเนาะ
ครับ ต่อทางสายใหม่นะครับ
บั้งไฟแสนแอ๊ดเทวดาท่อ 5 เนาะพี่น้อง บั้งแรกเด้อนี่เด้อ เดี๋ยวเบิ่งผลงานนำกัน แอ๊ดเทวดานะพี่น้อง
บั้งต่อไปเป็นทางสายใหม่นะครับ ทางสายใหม่เตรียม หลังจากนั้นโชคกิติชัย ติดตามไปด้วย ส.ราชวงศ์ครับ
ตอนนี้กำลังมัดหางบั้งไฟเนาะพี่น้อง เตรียมสิใส่ต่อแล้ว อากาศร้อนๆ พี่น้อง แอ๊ดเทวดาเพิ่นมาสองบั้งมื้อนี้ครับ นี่บั้งแรกเนาะ บั้งแรก มาชมผลงานนำกัน นี่จักหน่อยก็ใส่ต่อเนาะ
เพชร วางไหนน่ะ
เบิ่งแล้วชีพจรแล้วยางซ่าออกมา อันนี้มาบอกครับนายนี่
ตอนนี้
เอาแม่
เอาต่อใส่นะครับ เตรียมใส่ต่อแล้ว
มาครับออกมาคุยนี่ครับมาคุยนี่จะเข้าไป ยับใส่กันครับยับใส่กัน
ใส่ต่อให้พี่น้องเนาะ แอ๊ดเทวดากำลังใส่ต่อ เดี๋ยวจะนอยมาติดตามผลงานนำเพิ่น เดี๋ยวใส่ต่อ
ให้เขาจะตามนี้นะครับ เงินสร้างบริตีนะครับ
ทีมงานลงมาบ่ายแม่น้อยเท่านี้เนาะ
นะครับ
ขึ้นสูงลงสสารทำเวลาได้หลายเนาะพี่น้องแล้วเมื่อผลงานนำกันเนาะพี่น้องมาเนาะ
อาเจเยีย บอกไม่พร้อม คนพร้อม ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ตัวใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงาน แอ๊ดเทวดา จงโชคดี
3 2 1ไป
3 2 1ไป
จวดเอาไฟคือบ่เข้าไป
3 2 1ไป
จวด จวด
ไปสายไหมเอาออกเอาออก
โอ้ขออภัยพี่น้องไฟ
เช็ดสายเช็ดสาย
ไฟบ่เข้าเนาะ
3 4 บัง
อย่าไปต่อสายหลอดเด้อต่อสายตรง
เอาไหม
ต่อสายตรงนะครับอย่าไปต่อสายหลอด บึงด้วยเอาสายไฟออกได้ไหม
ตอนนี้สร้างก็ไปเสกสายอยู่เนาะพี่น้องไฟบ่เข้าเนาะ ไฟบ่เข้า เสกสายไหม อดใจรอแป๊บหนึ่งเนาะ กำลังเสกสายอยู่
ต่อกับสายดำกันได้ แต่ต่อสายดำกันนะถึงกัน
มาเบิ่งไหมพี่น้องบ้านนี้ ไฟสิเข้าบ่บาด
ถอยครับถอย ขออนุญาตนะครับ เอาไปนะ
เอาไหมเอาไหม
ขอทีมงานจงโชคดี3 2 1ไป
จวด งามครับพี่น้องบ้าน
ดังไปลงกันมา ดันไป
เป็นยังพี่น้องมืดตึ๊บเลย
ที่
ลบมาทางนี้ซะแล้ว
โอ้ย ไฟดับคือแกงหัวพึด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 
ลากไปลูกลากไป คืองามครับพี่น้อง
ลากไปอีกลูกลากไปอีก ลากไปลากไป 40ลากไปอีก ลากไปอีกลูกลากไปอีก ลากไปลากไป
โอ้ยขึ้นครับพี่น้องไป
โอ้บอกไปกันได้
ลากไปอีก
ขึ้นคักขึ้นแน่
50
พอท่านว่าสิลงอยู่
ลมหาง
หัวไฟยังบ่แย้มบ่เปิดนะครับ หัวไฟแย้มเปิดเรียบร้อย ลุ้นกันไปครับลุ้นกันไปตัวเลขมันสูงนะครับลุ้นไปก่อน
เอ้ย บ่ลงง่ายดอกพี่น้องเอ้ย
ก็แอดหลันพ่อเอ้ย ครับขึ้นไปแล้วก็จะว่าให้กูแอดผ่อนว่าอยู่ ร้อยพัดไป วันนี้ร้อยวิอยู่แล้วนะครับแอดเทวดา นักสู้จากเมืองมหา
ร้อยผ่านไป
บ้านหัวเมือง หา นี่ เบื้องต้นนะครับหางดีเรียบร้อยนะครับม้วนติดบางๆ
ก็ดับกระดับเด้อน้ำหนัก ไปแน่นี่
ครับผม ลักษณะบั้งไฟตอนนี้ ควันเกิดขึ้นที่ หัวกุดนะครับ อย่าไปเว่าอย่าเว่าพ่ออย่าเว่ามันของไม่ แต่ว่ากะ หางกระบุนนะครับหางกระบุนดีอยู่หรอก
ไอ้ซึ่งมายืนอยู่ใกล้ๆเบ้านี่เดี๋ยวก็บ่เสียงนี่เขาสิหาว่ากรรมการเบ้านะครับ อยากสะเบ้า ตอนนี้มันนอนได้วนได้ ว่าแค่นั้นมันจะลุก ไป โอ้ดึงไม่ถึงใช่ไหม
ยังไม่อีกไม่นะ ยังไม่อีกยังไม่อีก
สุดยอดสุดยอดพี่น้องบัง
เบียดด้านขวาของฝ่าขาวน้อยๆบางๆครับคอยโยกคอยเคลื่อนนิ่มๆเบาๆวนดีแล้วละวนดีแล้ว ดับแล้ว เริ่มวนซาซาเบาๆครับ แอ๊ดเทวดา สุดยอดของความเบาครับ200ผ่านไป แต่ว่าหินน้อยอยู่ได้ล่ะ สูงนะครับสูง
โอ้บ่ลงง่ายดอกพี่น้อง
อีกประมาณ2 วานะครับจะเคลื่อนตัวเข้าหาขาวขีดขวางน้อยๆนะครับขาวเป็นขีดน้อยๆนี่นะครับนี่อีกประมาณ1 วาจะขาวๆน้อยๆนะครับบางๆเคลื่อนตัวขาวๆน้อยๆแล้ว เคลื่อนตัวออกมาหาบาน้ำเงินพื้นเดียว โอ้ยลงก็เคลื่อนนี่ครับนี่ขาวๆแล้วนะครับเขาไม่ขาวแล้ว มาหอดตอนนี้ เบิดลมมา ตัวเลขมันสูงนะครับตัวเลขมันสูงพี่น้อง
แอ๊ดเทวดาแน่นอนสุดยอดพี่น้อง
300พัดไป
300ผ่านไปแล้ว
เบียดตะเข็บด้านขวาของตาขาวก่อนไปตั้งนะครับเบียดตะเข็บด้านขวา แต่ตรงนั้นจะมีช่องน้ำเงิน เล่นไปครับ อีกประมาณ2 วานะครับจะขึ้นตัวของตาขาวนะครับตาขาวสองก้อนนะครับที่เป็นสั้นเป็นสั้น ครับขาวไปปล่อย เปิดตัวเข้าไปแล้ว กลางก้อนขาว ขึ้นไปครับแล้วก็มีช่องน้ำเงินตรงกลาง เราออกมาหาขาวอีกทีนึงนะครับ340ผ่านไป ลุ้นไปครับลุ้นไป50ไป อีกประมาณหนึ่งว่าจากประตูหาขาวไล่เฉียงครับขาวหนาไล่เฉียง60ไป ขาวไล่เฉียง หรือก็จะไปทางโอโม่พุละ ลุ้นกันไปครับเบิ่งกันไป80ไป คือตัวยุบฝาขาวอมเท่านะครับแต่ก็มีฝาเท่า90หางเสียบ เสียบ จุด400พอดี
โอ้400พอดีพี่น้องบังเนาะ
มาครับมาไปมันมั่ง
400พอดี
แต่ได้ผู้เดียวคือผู้